ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังเฝ้าดูและรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปบนโลกนี้ และเรามีความหรูหราในการใช้วิธีการนั้น ขณะเดียวกันก็ได้รับสิทธิพิเศษในการให้ความช่วยเหลือคุณเมื่อเราทำได้ แต่อย่างไรก็ตามคุณอาศัยอยู่ที่นั่นบนโลกนี้ และคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราสามารถทำได้ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มมนุษย์ เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น คุณไม่จำเป็นต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น และคุณไม่จำเป็นต้องอ่านโพสต์บนบล็อกของใครบางคน หรือดูวิดีโอของใครบางคนที่จะบอกคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณจะได้มีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตที่คุณจะได้สัมผัส ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ในกลุ่มเล็กๆของคุณ ดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณไม่เพียงแค่ดูและก็รอ เราขอแนะนำให้คุณนั้นกระตือรือร้นในสิ่งที่คุณแสดงออกมาอย่างกระตือรือร้น ซึ่งนั่นรวมถึงคำพูดและการกระทำของคุณมากพอๆกับความคิด ความรู้สึกและจินตภาพของคุณ คุณสามารถเปลี่ยนโลกของคุณให้ดีขึ้นได้ในตอนนี้ จากนั้นคุณสามารถรอดูว่าโลกจะสะท้อนให้คุณเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณทำขึ้นอย่างไร และนั่นอาจเป็นส่วนที่สนุกสำหรับคุณ เรายังสามารถมองดูโลกได้ในขณะนี้ ด้วยความเข้าใจว่าโลกกำลังแสดงให้คุณเห็นถึงสิ่งที่จำเป็น โลกจะแสดงให้คุณเห็นเสมอว่า คุณสามารถแสดงตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้ดีที่สุดได้อย่างไร และด้วยเหตุนี้จึงมีคุณูปการต่อส่วนรวมของมนุษย์อย่างยิ่งใหญ่ วิธีที่คุณสามารถมีส่วนร่วมได้ทั้งวัน ทุกวันคือการสั่นสะเทือนของคุณ เราขอแนะนำให้คุณรักษาระดับการสั่นสะเทือนให้สูงโดยการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้คุณนั้นอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น นั่นหมายความว่าคุณคงไม่อยากมองข้ามปัญหาของโลกที่ต้องอาศัยพลังงานของคุณไปช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นเสมอไป ให้คุณนั้นมองเข้าไปข้างในเพื่อดูว่ามีอะไรในตัวคุณที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว และมองเข้าไปข้างในเพื่อมองหาความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการเยียวยาและการให้อภัย คุณถือกุญแจสู่อาณาจักรอยู่เสมอ และถ้าใครข้างนอกนั้นบอกคุณว่าคุณนั้นไม่ได้ถือกุญแจ คุณก็หยุดให้ความสนใจพวกเขาซะ เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องง่ายและน่าตื่นเต้นเล็กน้อย ในการมองดูเรื่องราวที่ผู้อื่นสร้างสรรค์จากภายนอกด้วยความคิดที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับโลกที่คุณนั้นอาศัยอยู่ นี่ไม่ใช่โลกที่คุณสัมผัส แต่ว่ามันเป็นโลกที่คุณสัมผัสได้ยินเกี่ยวกับ และก็เรื่องราวก็สนุกสนานมากจนคุณอยากจะให้ความสนใจกับพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ และคนที่สร้างเรื่องราวและคนที่สร้างเรื่องราวก็รู้เรื่องนี้ และพวกเขาที่สร้างเรื่องราวนั้นก็รู้วิธีที่จะดึงความสนใจของคุณ แล้วก็วิธีรักษาความสนใจของคุณ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขา จึงได้ดึงความสนใจของคุณ ทำไมพวกเขามันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องให้ประสบการณ์ของคุณนั้นเป็นความจริง ความจริงของคุณนั้น ความเป็นจริงของคุณ และเราก็กำลังพูดถึงประสบการณ์ของคุณในโลกภายใน และประสบการณ์ของคุณในโลกภายนอก แน่นอนว่ายังมีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นบนโลกที่คุณไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไร หากว่าคุณนั้นจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณก็รู้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เพื่อให้คุณยังคงสนใจที่จะอยู่บนโลกและเดินทางต่อไป อย่าไปหาปัญหาและอย่าไปหาความจริงของคนอื่น เพื่อสร้างมันขึ้นมาเอง ให้ดำเนินชีวิตตามความจริง ให้ส่องแสงและรู้ว่าคุณอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือ และคุณช่วยได้มากกว่า ด้วยการมีความสั่นสะเทือนมากกว่า ที่คุณทำโดยคุณรู้ทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เบื้องหลังในโลกลับที่คุณทำ มันไม่มีประสบการณ์ ให้ประสบการณ์ของคุณเพียงพอและปล่อยให้ตัวเองนั้นเป็นตัวเองจริงๆ เพื่อที่คุณนั้นจะได้ร่วมสร้างโลกที่คุณอยากสัมผัส และอยากให้ผู้อื่นนั้นได้สัมผัสด้วยเช่นกัน เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day